สำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่จะออกรถกับทางจิ๊บนะครับผมแค่บอกเลยว่าต้องการโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับผม ทางจิ๊บจัดให้ได้แน่นอนเลย ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ว่าจะอาชีพอะไร เราก็ปรึกษาได้ให้คำปรึกษาได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
คือตัวกระบะแคปเตี้ยรุ่น Ralliart นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำดูสปอร์ตมากขึ้น พร้อมกับสเกิร์ตกันชนหน้าดำขอบแดงและมีโลโก้ Ralliart ตรงกลาง ล้อแม็กขอบ สิบหก สีดำ ดูหล่อเข้มดุดัน กระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยว เมื่อกดล็อกรถจะพับอัตโนมัติ ด้านข้างของรถคาดด้วยสติกเกอร์ลาย limited สุดเท่ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่น Ralliart เท่านั้น บังฝุ่นสีแดง สกรีนโลโก้ Ralliart ตามสไตล์ราชาทางฝุ่น มือเปิดฝาท้ายและกันชนท้ายเป็นสีดำสำหรับรุ่น Ralliart เท่านั้น ในส่วนของภายในจะมีพรมเข้ารูปสีดำขอบแดง Limited Edition สกรีนโลโก้ Ralliart ไม่ใช่แค่ข้างหน้าอย่างเดียว แต่เรามีให้ถึง ห้า ชิ้นภายในรอบคันเลยทีเดียว ในด้านความบันเทิง เครื่องเสียงเป็นจอทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ พวงมาลัยระบบมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลย อย่าลืมนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ในเพจมิตซูโปรแรงของแถมจัดเต็ม by จิ๊บนะครับ หรือ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ Jeep Cool นะครับ หรือถ้าด่วนกว่านั้นเลย โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ จิ๊บไม่ได้ขายเฉพาะตัวกระบะคันนี้เท่านั้นนะครับ มิตซูป้ายแดงจิ๊บมีทุกรุ่นเลย ทุกสีพร้อมส่งมอบ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจิ๊บจะมีโอกาสดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ